สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่องสวนไม้คลายเหงา มานำเสนอสูตรง่ายๆในครัวเรือนนะคะ มาทำกันเลยค่ะ ใช้ผงชูรสแค่ปลายช้อนนะคะ ไม่ต้องเยอะ ปลายช้อนนิดเดียวพอ นี่ประมาณนี้ เราใส่ไม่เยอะนะ แล้วก็กะปินิดนึง นิดเดียว นี่ค่ะ แล้วก็ไปคนผสมเลย ต้นนี้คือเศรษฐีเรือนทองค่ะ ลดไปเลยนะคะ จะได้แตกหน่อไวๆเร็วๆ คล้ายๆวินสันนะคะ นี่ค่ะ หน่อดีไหมคะ ราดไปเลยค่ะ นี่ค่ะ ต้นคล้ายวินสันนะคะ ใบก็เหมือน ใบหนาค่ะ แต่ห้ามโดนยางเขานะ ยางเขามีพิษคันมากเลยต้นนี้ อโกนิมาค่ะ นี่ลดเข้าไปช้างแดงค่ะ มีน้อยก็ใช้น้อยนะคะ ลดต้นละนิดเดียวค่ะ แก้วสารพัดนึกต้นจิ๋ว ลดไปด้วยค่ะ ลดอาทิตย์ละ สองถึงสาม ครั้งค่ะ ต้นนี้เป็นบีโกเนียค่ะ เราก็จะลดหมดเลยนะคะ มาค่ะ บอนสีพระนคร นี่ใบสวยแดงเลยค่ะ ป้ายสวยนะคะ ใบกลม นี่ค่ะ ลดเข้าไปเลย แล้วก็นี่คือเมืองเกาะเกร็ดนะคะ นี่ค่ะ อยู่ในกรงค่ะ ลดไป หงสุวรรณค่ะ อยู่ในกระถางหกนิ้วแต่ว่ากอเขาใหญ่มากเลยค่ะ นี่ นี่ค่ะ ลูกไม้ใบเปรอะนะคะ ผ่าหัวแล้วแผงได้มาสองต้นค่ะ อ้าว จะได้ออกหน่อไวๆนะคะ เร่งรากค่ะ ดูไก่ฝรั่งนะคะ นี่ไก่ฝรั่ง สวยเลยค่ะ ปลูกเป็นกอแบบนี้จะสวยนะ นี่ค่ะ วังทองค่ะ ใบใหญ่สวยเลยนะคะ กระดูกเขาจะเป็นสีดำอมน้ำตาลเข้มค่ะ นี่วังทองบ้านเรานะคะ เจอน้ำซาวข้าวผงชูรสเข้าไปกะปิด้วยค่ะ เนี่ย อาทิตย์ละสองสามครั้งค่ะ เหมือนกันค่ะ นี่ อีเหนามาบดบังความงามนะคะ เดี๋ยว รด เดี๋ยวจะรดนะคะ ดู นี่สวยไหมล่ะ นี่ค่ะ เอารดลงไปเลย นี่ค่ะ อันนี้ลืมชื่อค่ะ ใบสีชมพูเข้มเลย แตกหน่อดีมากเลยค่ะ อโกนิมาหรือแก้วกาญจนา แล้วนี่ค่ะ จำชื่อไม่ได้ค่ะ ใบใหญ่ใบโตเลยค่ะ นี่ ใบใหญ่มากเลยนะคะ เราเอาเข้าไปตากแดดค่ะ ตอนนั้นตากแดด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทดลองดูใบไหม้เลยเพื่อนๆ ไม่ใช่ทุกสายพันธุ์ทุกต้นนะคะ ที่ตากแดดได้บอนสีเนี่ย ก็ต้องทดลอง เนี่ยใบแหว่งไปเลยค่ะ ใบไหม้ แต่ใบเขาใหญ่ค่ะ พอโดนแดดแล้วสีเขาออกสวยมากเลย เราก็ลดไปนะคะ นี่บำรุงต้นนะคะ ก้านแข็งแรงค่ะ ไม่ต้องค้ำค่ะ นี่ค่ะ ลูกไม้ลายจุดค่ะ จุดสีชมพูเข้ม ใบอ่อนเขาจะเป็นสีขาวจุดชมพูค่ะ แล้วดูนะคะ นี่ แตกเต็มเลยค่ะ อ้าว แก้วสารพัดนึก นี่เป็นกอเลยนะคะ นี่เราลดเอาไว้ค่ะ แตกลูกดีมากเลย แล้วดูต้นนู้นค่ะ นี่ แก้วกาญจนาต้นนี้น่าจะชื่ออะไรเนี่ย บัลลังก์เงินหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะคะ ดูกอ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆ นี่ค่ะ เราก็ได้รดเอาไว้นะคะ สลับกันค่ะ เพราะว่าน้ำจากข้าวมีน้อย ออมทรัพย์ค่ะ แตกพุ่มดีเลยค่ะ ช่วงนี้ฝนตกทุกวันนะคะ พื้นจะลื่นหน่อยเดินลำบาก อันนี้ก็คือช้างแดงค่ะ เดี๋ยวแอบดูหน่อซิ นี่ วันนี้เรายังไม่ลดนะคะ เราเพิ่งลดไปเมื่อวานต้นนี้ก็สลับกันไปค่ะ อุ้ยต้นนี้ก็เป็นพุ่ม นี่ สลับกันไปนะคะ มีความสุขกับการดูแลต้นไม้ รดได้ทุกต้นค่ะ ไม้ดอกไม้ประดับ ไม้กิน ได้หมดค่ะ นี่ชายชนตากแดดร้อยเปอร์เซ็นต์แดงแปรด แล้วนี่ก็คือบอนใบหอกค่ะ ตากแดดเหมือนกันค่ะ เขาทนแดดนะคะ สวยมากเลยค่ะ เราไม่ค่อยจะเจอนะ เอ่อ ที่บ้านเราเนี่ยจะเก็บบอนสีที่ว่าสวยแปลกๆเยอะนะคะ สวยไม่ซ้ำใคร ใบแปลกๆนะคะ แล้วก็จะมีสับปะรดสีค่ะ รดได้หมดเลย แล้วก็อันนี้อะไรเนี่ย แซมขึ้นมานะคะ ไข่ติดมากับดินค่ะ ตามมาด้วยนะคะ แก้วหน้าม้านี่ นี่ สับปะรดสี เพื่อนๆลองทำดูอย่าทิ้งนะคะ น้ำซาวข้าวของใช้ในครัวเรือนค่ะ มีประโยชน์ค่ะ นำมารดต้นไม้ที่เราชื่นชอบค่ะ แล้วก็จะได้ใบที่ใหญ่แล้วสวยนะคะ ไม่มีพิษภัยใดๆกับต้นไม้นะคะ เพราะว่าเป็นปุ๋ยจากธรรมชาติ ใบจะใหญ่ค่ะ ดู นี่ นางไหม ต้นนี้งามวงวานค่ะ ใบใหญ่มากเลย เห็นไหมคะ ใหญ่ขนาดไหนดูมือค่ะ นี่ค่ะ งามวงวานของเรา นี่ ไม่ใช่แค่น้ำซาวข้าวอย่างเดียวนะคะ หรือว่าผงชูรสกะปิ เราก็จะมีสูตรดินที่เติมลงไปด้วยค่ะ ที่ทำให้ลำต้นเขาแข็งแรง แล้วก็ใบใหญ่แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำสูตรดินให้ดูวันหลังค่ะ มันต้องรวมกันหลายๆอย่างค่ะ ถึงจะสวยเนาะบอนเนี่ย ช่วงนี้ฝนตกทุกวันนะคะ ลุ้นน้ำท่วมด้วยว่า เออจะท่วมไหม ถ้าท่วมนี่งานเข้าบ้านเราเลยนะเนี่ย ขนต้นไม้ไม่ไหวเลย ต้นไม้เยอะค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ท้องฟ้าสดใสเนาะ รอดแล้วแหละวันหนึ่ง <laughs>